เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชม วิธีการนับเฟือง คันนี้เป็นรถตู้นิสสันโฮมี่นะครับผม ทำความสูงเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เครื่องเป็น 1KZ คันนี้เป็นคัน D-Max นะครับ Limited นะครับนับเฟือง Limited เฟือง Limited ให้หมุนล้อของรอบล้อ1รอบล้อนะครับผม แล้วก็รอบเดือยหมู ถึงจะได้คำตอบรอบเดือยหมู ว่าได้กี่รอบนะครับผม คราวนี้ แล้วก็เริ่มหมุนได้เลย
ไป 1 2 3
โอเคก็คือตอนนี้รอบล้อหนึ่งรอบล้อนะครับ19นะครับผมแล้วก็9เดือยหมูได้หมูได้ที่3รอบครึ่งนะครับผมเท่ากับ 3.5 นะครับผม คันนี้เป็น ถือว่าเป็นเฟืองก้าวเร็วนะครับผมเฟืองก้าวเร็วถ้าคิดเป็นตัวเลขแล้ว ตอนนี้ ถ้านับเป็นตัวเลขแล้วคันนี้ เฟืองคันนี้ ใบสีเขาก็จะเป็นเบอร์43นะครับผมส่วนเดยหมูจะเป็น12นะครับผม43ตั้งแล้วก็หารด้วย12ตัวเลขก็จะเท่ากับ 3.5 นะครับ 3.5 เศษ8นะครับผม ก็ ตอนนี้เราก็รู้คำตอบแล้วว่าเฟืองคันนี้ จะไปเก็บอัตราทดเป็นเบอร์อะไรต่อไปคราวนี้ พอเรารู้เดยหมูแล้ว เดยหมูกับเดยใบสีนะครับเราก็มาค่อยไปหาตัวเลขกันว่า ค่อยไปหาของมาใส่นะครับว่าเครื่องยนต์กับรอบเฟืองท้าย แมทลงตัวกันไหม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปดีๆสำหรับเพื่อนช่างด้วยกันนะครับผม ขอบคุณครับ เอาละครับสวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม วันนั้นเราได้ยกเพลาแล้วก็ เฟืองที่เรานับแบบว่าหมุนรอบแล้วก็นับนะครับ รอบที่ได้ออกมาน่ะ รอบล้อหนึ่งรอบแล้วก็รอบเดือยหมูได้3รอบครึ่งนะครับเท่ากับ 3.5 นะครับวันนี้เรามานับเดือยหมูกัน เดือยหมู ได้ <coughs> คันนี้เดือยหมูได้เป็น12นะครับ12คันนี้เดือยหมูได้เป็น12คันนี้เดือยหมูได้เป็น12นะครับใบสีได้เป็น43 12 43พอหารออกมาแล้วมันจะได้ 3.5 นะครับผมก็ตรงตามที่เรา วิเคราะห์แล้วก็เขียนเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับผม ก็เฟืองคันนี้เป็นเฟืองก้าวเร็วนะครับผมก็เป็นเฟืองก้าวเร็ว ทีนี้ <coughs> ยางเขาเนี่ยเป็นยางเบอร์ 285/7516 นะครับเป็นยางใหญ่นะครับแล้วก็พลังของ รอบเฟืองท้ายมันก้าวเร็วก็ ทำให้กินกำลังเครื่องนะครับ แล้วคราวนี้ เราก็ มาวิเคราะห์แล้วก็เปลี่ยนอัตราทดให้เขาใหม่นะครับมาดูตัวนี้ครับ ใหม่อัตราทดใหม่ของตัวนี้เป็น43 นะครับเดือยหมู เป็น 10 นะครับ หารออกมาแล้วเท่ากับได้ 4.3 นะครับ4รอบ4รอบกับอีก3จุดนะครับผม ครับที่เป็นเฟืองที่ก้าวช้านะครับ เป็นเฟืองที่ก้าวช้านะครับก็ <coughs> เหมาะกับยางใหญ่เลยนะครับผม คราวนี้ก็ จะรู้กันว่าสำหรับไอ้ล้อโต ที่เรา ทำเนี่ยทำไมมันวิ่งดีนะครับผมแล้วก็ใช้วิธีนี้ครับเป็นการไล่เฟืองให้ มันลงกับยางนะครับผมสำหรับเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 1KZ 3000 เทอร์โบนะครับเกียร์ automatic นะครับ สำหรับเกียร์ automatic ปุ๊บต้องการรอบเฟืองก้าวช้าอยู่แล้วนะครับผมแรงบิดของเครื่องก็จะทำงานเบาขึ้นนะครับ เครื่องเบาขึ้นแล้วรถก็จะ มีพลังไต่เขาได้ ดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวได้ทดสอบกัน นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ